ท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเกิดเราเอารถดีเซลคันมหึมาแบบนี้เนี่ยไปยัดเครื่องเบนซินมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะวิ่งได้หรือเปล่ามันจะใช้งานได้ไหม top speed มันจะได้เท่าไหร่แล้วมันจะขึ้นเนินได้หรือเปล่าก่อนอื่นผมก็ต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าคันข้างหน้าเนี่ยมันคือ
Okay.
HUMMER เอช วัน ครับมากับเครื่องยนต์ หกจุดหก ลิตร วี แปด เป็นดีเซลนั่นเองแรงม้าอยู่ที่ประมาณสามร้อยแรงม้าส่วนแรงบิดอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าหรือเจ็ดร้อยหกนิวตันเมตรนี่แหละซึ่งมันเป็นพละกำลังที่เรียกได้ว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยนะครับสำหรับรถไซส์นี้นะน้ำหนักเนี่ยมันมีราวๆ สามจุดเจ็ด ตันเลยทีเดียวถ้าใครคิดภาพไม่ออกเนี่ยให้คุณเอา Lamborghini Revuelto สองคันนิดๆมารวมกันนะครับคุณก็จะได้น้ำหนักของเจ้ารถคันนี้แล้วซึ่งมันถือว่าหนักมากพอสมควรเลยนะครับถ้าเทียบกับรถทั่วไปในท้องถนนที่เราเห็นทุกวันเนี้ยมันหนักกว่ารถ เอส ยู วี อีกอะคุณเรียกได้ว่าเป็นรถถังฝั่งธนเลยก็ว่าได้แต่วันนี้ครับผมมีอะไรอยากจะทดลองก็คือการยกเครื่องเดิมๆของมันออกไปแล้วก็จับยัดเครื่อง วี แปด ที่เป็นเบนซินใส่เข้าไปนะครับว่ามันจะใช้งานเป็นยังไงนะเราจะเปลี่ยนแค่เครื่องและอัปเกรดอย่างเดียวนะว่ามันจะเป็นยังไงมันจะวิ่งได้ไหมมันจะใช้งานได้หรือเปล่ามันจะขึ้นเขาได้ไหม top speed ศูนย์ถึงร้อยเท่าไหร่
A few moments later.
โอเค warp มาสนามแรกกันแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทดสอบอัตราเร่งแล้วก็ top speed ของเจ้าคันนี้นะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะสำหรับเครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมๆตัวถังเดิมๆไม่มีการปรับแต่งแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับโดยผมจะเทียบอิงจากหน้าไมล์นะครับ top gear ถึง redline แล้ววิ่งได้เท่าไหนเท่านั้นโดยจะไม่อิงจาก spec sheet ใดๆทั้งสิ้นนะครับเราจะทดสอบจริงนะโดยการวิ่งไปเฉยๆเข้าเกียร์ตบเกียร์ไปเฉยๆเลยได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับศูนย์ถึงร้อยและ top speed โอเคเดี๋ยวเราไปดูสเปคกันก่อนนะครับว่ามันเดิมๆจริงๆนะสำหรับเครื่องยนต์นะครับแรงม้าจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสี่กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวผมแปลงเป็น เอช พี ให้นะประมาณสามร้อยแรงม้ากับแรงบิดอยู่ที่เจ็ดร้อยหกนิวตันเมตรนะครับโอเคครับสนามแรกอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านข้างนะครับเป็นเครื่องตัวเดิมนะ หกจุดหก ลิตร วี แปด ดีเซล สามร้อยแรงม้า เจ็ดร้อยหกนิวตันเมตรนะครับโอเคท่านผู้ชมพร้อมกันหรือยังพร้อมที่จะ take off กันไหมฮะโอเคครับไปครับ
Run.
อื้อหืออื้อหือโอ้โหโยกหัวโยกหัวโยกโยกเฮ้ยโยกเฮ้ยแปดสิบแล้วแปดสิบแล้วแปดสิบแล้วเก้าสิบเก้าสิบแล้วอุ้ยใช้ได้เออร้อยแล้วครับร้อยแล้วครับประมาณสิบสาม สิบสี่วินะ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้ย ร้อยสามสิบแล้วครับ ไปครับ อืดนะ จากใจคนเล่นนะ อืดมากนะครับ ร้อยเท่าไหร่ ร้อยหกสิบสาม ร้อยหกสิบสอง ร้อยหกสิบสาม โดยประมาณนะครับ โอ้โห วิ่งได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะ โอเคครับ ได้ข้อสรุปแล้วนะ ที่เกียร์ห้า นะ โอเคครับ เดี๋ยววาร์ปมาที่สนามสองกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสนามนะ ว่ามันสูงขนาดไหน มันชันแบบไหนนะครับ โอ้โห ดูดิ สูงอยู่นะ ใช้ได้เลยนะ ส่วนรอยบนภูเขานะ อย่าไปสนใจนะครับ โอ้ย ดูดิ ชันเอาเรื่องนะคุณ สูงเอาเรื่องนะเนี่ย คุณอย่าลืมนะ ลดน้ำหนักเกือบ สามจุดเจ็ด นะ สามจุดเจ็ด ตันเกือบๆนะครับ ผมอยากจะรู้เหลือเกินว่ามันจะขึ้นได้ไหม สำหรับเครื่องเดิมๆตัวนี้นะ โอเคครับ พร้อมยัง เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้นะ ทุกการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตรงนี้ทุกรันเลยนะ ไปครับ เร่ง อืม โอ้โห ไม่ขึ้น โอ้โห ไม่ขึ้นเลย มันจบแล้ว
My associate is trying to say is.
โอ้โห ไม่ขึ้น เฮ้ย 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 ขึ้นแล้ว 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 ถึงไหน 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 ถึงกัน เดี๋ยวเปิดรอบเครื่องให้ดูครับ เดี๋ยวเปิดสเปคให้ดู ตอนนี้แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสอง นะ โอ้โห แรงม้าไม่เท่าไหร่เองอ่ะ ดูนะ ดูนะ ไปครับ อีกรอบนึง โอ้โห รอบเครื่องแค่พันกว่าเอง แรงบิด สามร้อยเก้าสิบ ครับรอบนี้ โอ้ย ขึ้นแล้ว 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 ไป ไปไหม ไปต่อปะ โอ้โห ไหลครับ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ หมดแรงนะครับท่านผู้ชม หมดแรง เอาไม่อยู่ หมดครับ หมดก๊อกแล้ว แรงไม่เหลือ เหนื่อย หอบ <laughs> โอเค ไหลลงน้ำไปเลย ไหลลงน้ำไปเลย เออ ผมจะไม่ส่งตัวนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดเราส่งตัวเนี่ย มันจะไม่ใช่เป็นการทดสอบเครื่องยนต์แหละ มันจะเป็นการทดสอบฟิสิกส์นะ โอเค เดี๋ยวผมออกอีกรอบนะ ไปครับ โอ้โห ขึ้นไม่ได้จริงๆนะเนี่ย แบบ ขึ้นไม่ได้อะ เออ โอ้โห ไม่ไหวนะครับสำหรับเครื่องเดิมกับตัวถังที่หนักขนาดนี้ และเนินมหาโหด โอ้ย โอ้ย โอ้ my god ไป มาสนามที่สามกันนะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบแบบ กึ่งกึ่งออฟโรดกึ่งกึ่งแนว all terrain การใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ สมมติว่าคุณกำลังกลับบ้านแล้วทางของคุณเป็นทางลูกรังหรือทางที่มีอุปสรรคเยอะอะไรแบบเนี้ยเราจะมาทดสอบกันนะครับ ในสภาพถนน all terrain อะไรประมาณนั้นกึ่งกึ่งออฟโรดนะครับ โอเคครับ ไปครับโอ้ยใช้ได้อยู่นะโอ้แรงบิดมหาศาลมากครับหกร้อย เจ็ดร้อยนะ เกือบเจ็ดร้อยเลยอ่ะ เฮ้ยวิ่งร้อยได้ว่ะตรงนี้ เกียร์สี่รอบอยู่ที่ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย เฮ้ยใช้ได้นะ ลุยน้ำครับ ลุยน้ำไปหนึ่งที เฮ้ยใช้ได้นะ ถือว่าเร็วอยู่นะครับ โหชิลมากอ่ะ คือมันไม่มีอาการอืด ไม่มีอาการหน่วงให้เห็นเลยอะ คือผมรู้สึกแบบกดคันเร่งได้ไม่ลังอะไรเลยนะ โอเคครับ สิ้นสุดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะกลับลำกันนะครับ ไปครับ อีกรันหนึ่งผมจะโฮรอบออกไป อืม เนี่ยใช้ได้เลยนะ คือความเร็วรอบมันต่อเนื่องเลยนะ ไม่มีการสูญเสียกำลังใดๆนะ อาจอาจมีนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เห็นผลถึงขั้นแบบรถมันวิ่งไม่ออกอ่ะ เออ วิ่ง เก้าสิบ แปดสิบ ได้ถือว่าหรูแล้วครับ โอ้ลุยน้ำไปหนึ่งทีครับ นี่คือการทดสอบแบบ all terrain นะ คือเราไม่รู้จะเจอสภาพถนนแบบไหนนะ สมมตินะ สมมติทางดำมันวิ่งได้อยู่แล้วครับ แต่ทางแบบเนี้ยเราไม่ค่อยได้เจอนะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะ เป็นระยะทางที่ไม่ได้ยาวนะ เพื่อจะไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ รอบเครื่อง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนเครื่องกันดีกว่าครับ รอบนี้ผมจะใช้เป็นเครื่อง หกจุดสอง ลิตร วี แปด นะครับ อันนี้เป็นเครื่องของ General เนาะ ใช้ใน Chevy อะไรอย่างเงี้ย เป็นเครื่องที่มี เป็นเครื่องที่เป็นเบนซินนะครับ แรงม้าจะเยอะกว่าเดิมเท่าตัวเลย แต่แรงบิดเนี่ยก็จะหายไปเยอะพอสมควรนะครับ สังเกตดูว่าน้ำหนักเนี่ยมันจะน้อยไปด้วยนะ ผมคิดว่ามันน่าจะค่อนข้างสูสีกันนะ แล้วแรงบิดที่หายไปเนี่ยก็ถูกชดเชยด้วยน้ำหนักที่เบาลงนะครับ ผมคิดว่ามันอาจจะสูสีกันก็อาจจะเป็นไปได้นะ เดี๋ยวเราลองไปวิ่งกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคครับ มาเริ่มกันที่สนามที่หนึ่งนะ รอบนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หกจุดสอง ลิตร วี แปด เบนซิน พี่ พี่ซิ่งมาก รถสวยจริง โอเค สี่ร้อยสิบห้า แรงม้ากับแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะวิ่งเป็นยังไง มันจะสู้ดีเซลได้หรือเปล่า เอ้ย top speed ศูนย์ถึงร้อย จะได้เท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าเจ้ารถคันนี้ เจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้มันจะแบกตัวถังของเจ้าคันนี้ไปได้หรือเปล่า มันจะไปถึงฝั่งฝันไหม แล้วมันจะอืดกว่า หรือกระตุกวิ่งไม่ออกอะไรยังไง โอเค ไปครับ ท่านผู้ชมพร้อมไหมครับ ผมพร้อมมากเลยนะวันนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยครับ ไปครับ อืม อืม ไปครับ แปดสิบแล้ว อุ๊ย เร็วอยู่นะ เร็วอยู่นะ ร้อยแล้วครับ ร้อยยี่แล้ว ร้อยยี่ เออ แต่ผมรู้สึกว่าตอนออกตัวมันอืดกว่านะ ออกตัวไม่ค่อยพุ่งนะ ร้อยห้าสิบ โอ้ย เร็วมาก เกียร์สี่ร้อยหกสิบแล้วอะ แรงจัด เฮ้ย ร้อยแปดสิบแล้ว ร้อยเก้าสิบครับ โอ้ ว้าว สองร้อย เอ้ย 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 สองร้อย เอาว่ะ เป็นไปได้ว่ะ แต่คุณฟังจากเสียงเครื่องดิ รอบเครื่องขึ้นช้ามากๆ รอบเครื่องขึ้นช้ามากนะครับ แต่ความเร็วเนี่ย เร็วกว่าเครื่องดีเซลอยู่นะ เร็วกว่าเยอะเลยนะฮะ ในเกียร์ห้า สองร้อยสามสิบห้า เอ้ย ถึงได้ไงวะ ผมนึกว่าจะได้แค่สอง ไอ้สามสี่นะ โอเค พอครับ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะไปได้มากกว่านี้แหละ ไปครับ สนามที่สอง โอเค สนามที่สองครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากที่เดิมนะ อ่า ที่เดิมในที่นี้คือรถล้อมันจะไม่จมน้ำนะครับ คิดว่า คิดว่าขึ้นได้ไหม ท่านผู้ชม คิดว่าขึ้นได้ปะ ส่วนตัวผมว่ามันไม่น่าได้นะ เนื่องจากที่แรงบิดมันหายไปเยอะเลยครับ แต่ก็อย่าลืมนะว่าน้ำหนักมันก็เบาลงเหมือนกัน เบาลงค่อนข้างเยอะเลยแหละ เออ แรงม้าเพิ่มขึ้นด้วย เอ้ย อาจจะได้ก็ได้ ใครจะไปรู้นะ อาจจะ อาจจะนะครับ ไปครับ เริ่ม โอ้ เฮ้ย ไม่ขึ้น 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 ไม่มีแม้แต่จะหน่วง ไม่มีแม้แต่จะล้อฟรี โอ้โห ไม่มีแรง หมดแรง โหขึ้นไม่ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ผมว่า เริ่มเห็นภาพแล้วว่ามันขึ้นไม่ได้ อีกรันหนึ่งเผื่อผมออกตัวไม่ดี ไปครับ ผมจะโฮรอบออกนะรอบเนี้ย ไปครับ โอ้โห กระตุก ดูดิ รอบเครื่องแค่พันเก้าเองอะ โอ้โห ไม่ไหวแล้วคุณ กินไม่เข้าคายไม่ออก ขึ้นไม่ได้ ตัวหนักเกิน ไปสนามที่สามกันดีกว่า โอเค สนามที่สามครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะต่างกับเครื่องดีเซลไหม เครื่องดีเซลนี่คือไปสบายมากเลยนะ รู้สึกว่ามันชิลๆเลยอ่ะ เออ โอเคครับ เรามาเข้าหน้า พี โอ วี กัน ไปครับ โอ้เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ แต่รู้สึกว่าออกตัวสู้ไม่ได้ โอ้ยแล้ว อุ้ย ไวอยู่นะเนี่ย อุ้ย ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย เฮ้ย ใช้ได้เลยครับ แต่ว่าต้องมีการทดเกียร์นะ ดีเซลอ่ะ ผมไม่ต้องทดเกียร์เลยนะครับ ผมวิ่งเกียร์สาม เกียร์สี่ได้เลยนะ โอ้ เรามาดูกันนะครับ แรงบิดน้อยมากอะ อย่างว่าแหละ เฮ้ย แต่แรงม้ามาเยอะอยู่นะ แรงม้ามาเยอะ ใช้รอบเครื่องสูงมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามากลับลำกันดีกว่า โอเค ประมาณนี้ อุ้ย ใช้ได้อยู่นะ รู้สึกไม่ค่อย เวลาลอยตัวแล้วอะ เวลาลอยตัวรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะอืดนะ แต่ตอนออกตัวอืดนะ เมื่อกี้เนี่ย ขึ้น แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยไวมากอยู่นะครับ โอ้โห อันนี้คือเกินคาด โอ้ย เอ้ย เอ้ย หล่น หล่น หล่นข้างทาง เป๋ เมานิดนึง ลุยน้ำ อุ้ย ใช้ได้นะ ลุยน้ำสบายๆนะครับ เอ้ย ถือว่าผ่านอยู่นะท่านผู้ชม ใช้ได้อยู่นะ แค่ออกตัวช้ากว่า เกินนะ เกินความคาดหมาย ไปครับ อีกรอบนึง อีกรอบนึง ไป ขึ้น เจ็ดสิบ แปดสิบ เร็วมากอะ วิ่ง ร้อยสิบ กว่าได้ คือเจ๋งแล้วนะ เนี่ยเห็นปะ ต้องทดเกียร์นะ ผมต้องทดเกียร์เลยอะ ถ้าเกิดเราออกเกียร์สามเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยขึ้น เอ่อ แรงบิดมันก็จะไม่ค่อยมานะ ต้องมีการทดเกียร์ช่วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องดีเซลอะ เกียร์สามผมยังลากได้จนถึงปลายทางนะ โอ้ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าผ่านเลยแหละ อ๋อ ใช้ได้ใช้ได้ ตอนแรกในหัวผมคิดว่ามันจะ ล้อฟรีไปไม่ออกซะด้วยซ้ำนะ อืม มาอยู่ในส่วนของการโมเครื่องยนต์แล้วนะครับ ส่วนเทอร์โบเนี่ยผมจะใช้เป็นเทอร์โบเดิมนะ ส่วนอื่นก็จะใส่สุดเลยนะครับ ก็พยายามไม่ให้มันเดิมที่สุด จะให้แรงม้าแรงบิดมันมากที่สุด โดยที่ผมไม่ยุ่งอะไรกับเทอร์โบเลยนะ การไล่เบาก็มีแค่ flywheel อย่างเดียวครับ ที่ลดไปถึง เก้า กิโลเลย แล้วของแต่งอย่างอื่นเนี่ยมันลดน้ำหนักนิดเดียวนะ เบรกเดิม โช้คเดิม แม้กระทั่งตัวถังยังเป็นของเดิมนะครับ ไม่ได้ลดน้ำหนักอะไรแต่อย่างใด ส่วนใหญ่ก็จะไล่พวกท่อ พวกกล่อง อี ซี ยู วาล์ว บล็อกเครื่อง หรือแม้กระทั่ง intake นะครับ แค่นั้น พวกยางคลัตช์อะไรยังเป็นยางเดิมอยู่เลย ดูดิ โอเคครับ มาดูแรงม้ารวมกันนะ แรงบิดรอบนี้กลายเป็น เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรเลยนะครับ ส่วนแรงม้าเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นให้ทีหลังนะครับ ไปครับ
Run.
โอ้เพื่อความรวดเร็ว เพื่อความรวดเร็ว เฮ้ย ขึ้นได้วะรอบเนี้ย ขึ้นได้เปล่า เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นได้ ขึ้นได้ เย้ ขึ้นได้เฮ้ย ฮู้ ปรบมือสิครับ รออะไร แปะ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  ขึ้นได้ ขึ้นได้ ไปอีกรอบครับ ไป หุ้ย ชิวเลยอะ แล้ว หลังจากโมเครื่องมาชิวเลยอะ แรงบิดเพิ่มเยอะมากนะครับ แรงม้าก็เพิ่มเยอะอยู่นะ เก้าสิบเอ็ด ตัว ขึ้นได้ชิวๆ เห็นไหม โอ้ นี่ขนาดเรายังไม่ได้แตะเทอร์โบเลยนะครับ เทอร์โบเดิมเลยนะเนี่ย ส่วนอื่นไล่เอา ประมาณ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ถึงจะลากได้นะครับ โอเค เรามาอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินกันนะครับ อันนี้ผมทำการใส่ supercharge เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดิมๆมันเป็นเครื่อง เอ็น เอ นะครับ แล้ว supercharge เนี่ยจะเป็นของเดิม ส่วนอื่นผมก็จะใส่ของแต่งไปให้แรงม้าและแรงบิดมัน ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ เอาให้แรงบิดมันใกล้เคียงนะครับ ให้แรงบิดมันใกล้เคียง เก้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรที่สุด ส่วนแรงม้าเนี่ยผมจะปล่อยจอยนะครับ เท่าไหร่เท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเทียบกับดีเซลได้ขนาดไหนนะครับ อ่า ใส่เป็น supercharge นะ ผมจะไม่ใช้เป็นเทอร์โบนะครับ เพราะว่า รถมันค่อนข้างหนักนะ โอเค แรงม้าแรงบิดผมขึ้นให้ด้านบนจอแล้ว แรงม้าจะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบสาม นี่แรงม้า โอ้โห เยอะมากเลยนะ แรงบิดอยู่ที่ เก้าร้อยสิบหก นิวตันเมตร ถือว่าใกล้เคียงมากแล้ว ไปครับ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น เฮ้ย แชท ท่านผู้ชม ขึ้นไม่ได้ว่ะ ขึ้นไม่ได้เลยอะ เฮ้ยเร่งไม่ไปเลยอะรอบไม่ขึ้นเลยครับโอ้โห กำลังไม่มีไม่มาเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไม่ได้จริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้ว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  ขึ้นได้เปล่าขึ้นได้เปล่า เฮ้ยความเร็วเท่ากับดีเซลตอนขึ้นเลยครับแล้วตอนนี้ก็ เอ่อ อ่า <laughs> ไหล รถไร่รถไร่ โอ้รถไร่รถไร่ HUMMER ง่ายเอ้ยไม่ใช่ รถไร่ โอ้โหรถ twerk ใส่ว่ะ แชทผมโดนรถ twerk ใส่ <laughs> จบแล้ว จบแล้วครับขึ้นไม่ได้รถ twerk ใส่ด้วย เฮ้ยบ้านะแรงบิดใกล้เคียงกันนะครับ แรงม้าเยอะกว่าเป็นทุ่งเลยนะเยอะกว่ากี่เท่าก็ไม่รู้เนี่ย บ้า ขึ้นไม่ได้ นี่แรงบิดใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แรงม้าห่างกันเป็นทุ่งเลยคุณดูดิขึ้นไม่ได้ว่ะ บอกก่อนนะครับตัวถัง ยางคลัตช์อะไรเดิมหมดเกียร์เดิมไม่มีการแต่งใดๆทั้งสิ้นมีแค่เครื่องอย่างเดียวนะครับ โหโหรอบออกก็ไม่ขึ้นครับ คุณดูวิแรงบิดมาเยอะอยู่นะ เฮ้ยแรงบิดเยอะอยู่ในรอบต้น รอบที่ หนึ่งพันแปดร้อย โอ้โห โอ้โหขึ้นไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยพอถึงตรงนี้มันก็ กระตุกแล้วครับ อุ้ยเกินคาดนะเนี่ย ถือว่าเกินความคาดหมายมากๆเลยนะ หมดแรงหมดแรง <laughs> เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงกันครับเนี่ยแรงม้าแรงบิด แรงม้าเยอะกว่าแรงบิดใกล้เคียงเฮ้ย บ้าไปแล้ว วิ่งไม่ออกนะครับ ขึ้นไม่ได้ วิ่งได้แต่ขึ้นไม่ได้เนินสูงๆนะฮะลากตัวถังไม่ได้จบ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบในคลิปนี้นะครับระหว่างเครื่องดีเซล และเครื่องเบนซินเนี่ยเครื่องไหนจะสามารถลาก HUMMER ออกไปได้นะครับก็คือ อ่าการใช้งานทั่วไปอ่ะผมขอสรุปแบบสั้นๆเลยแล้วกัน scope แค่อุปกรณ์ภายในคลิปนี้เท่านั้นนะครับเราจะไม่พูดเยอะเราจะไม่พูดยาวเพื่อให้มันเพื่อให้เข้าใจไม่ยากแล้วก็คลิปไม่ยาวจนเกินไปนะ
Okay.
จากการทดสอบเครื่องยนต์เบนซินและเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยสามารถ ลากตัวถังของ HUMMER คันนี้ขับออกไปได้ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติทั้งคู่ครับ แต่เมื่อเราได้เจอภาระที่หนักอึ้งเช่นเอาไปขึ้นเนิน และ ต้องแบกตัวถังขึ้นไปด้วยเนี่ย เราจะเห็นภาพชัดมากๆเลยครับ ในเรื่องของการทำงานของเครื่องสองตัวนี้ หน้าที่ของเครื่องสองตัวนี้ ปรากฏว่าเครื่องยนต์ที่ชนะก็คือดีเซลครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวผมมาอธิบายทีหลัง เทียบกับเครื่องยนต์เบนซินที่มีแรงม้ามากกว่าเยอะเลยนะครับ และแต่มีแรงบิดที่ใกล้เคียงกันคือห่างกันไม่เท่าไหร่เอง แต่ทำไมเครื่องยนต์เบนซินถึงแพ้ได้ขนาดนั้น ไม่สามารถลากขึ้นแบบ สู้เบนซินเอ้ยสู้ดีเซลไม่ได้เลยในการลากขึ้นเนิน เพราะว่าการทำงานของเครื่องยนต์สองตัวนี้มันทำงานไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มันมีหน้าที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แม้แต่ชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ยังมีไม่เหมือนกันเลย น้ำมันก็กินไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ใช้คนละชนิดกัน หลังจาก modify เครื่องสองตัวนี้และเอามาขึ้นเขาเนี่ย ปรากฏว่าเครื่องยนต์ดีเซลสามารถให้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ ก็คือสามารถลากรถตัวถังที่หนักราวๆ สามจุดเจ็ด ตัน ขึ้นไปบนเนินสูงๆชันๆได้นะครับ แล้วก็ถึงยอดแบบสบายเลยนะครับ ต่างจากเครื่องเบนซินที่มีแรงม้า เยอะกว่าและแรงบิดใกล้เคียงกัน แต่ไม่สามารถ ลากตัวถัง ที่หนักขนาดนี้ขึ้นไปบนเนินได้เลยนะครับ ผมจะอธิบายว่าทำไมนะครับ เพราะว่า เครื่องสองตัวนี้ รอบการทำงานอ่ะมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอยู่เลย รอบเครื่องที่เราเห็นเนี่ย เบนซินเนี่ยสามารถลากรอบส่วนเครื่องดีเซลเนี่ยรอบเครื่องเขาจะอยู่ที่ สามพัน นิดๆ คืออย่างนี้ครับ เครื่องดีเซลอะแรงบิดมหาศาลอะเขาจะมาแต่รอบต้น มันจะมาตั้งแต่แบบเราเริ่มเหยียบคันเร่งรอบร้อยกว่าๆจนถึงพันต้นๆพันกลางๆพันปลายๆแรงบิดเขาจะมาช่วงนี้มหาศาลมาก แล้วก็มีแรงม้าก้อนหนึ่งที่ออกมาพร้อมกันนะครับ ต่างจากเครื่องยนต์เบนซินที่กว่าเราจะได้ แรงบิดที่เยอะและแรงม้าที่สุดเนี่ยเราต้องลากรอบเราต้องลากรอบพอสมควรนะครับ สังเกตจากเข็มไมล์ดูนะครับ หกพัน แรงม้าแรงบิดอะมันอยู่ช่วงนี้สำหรับเครื่องยนต์เบนซิน นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมดีเซล ถึงรับภาระงานในส่วนของการลากจูงขึ้นเขาดีกว่าเครื่องเบนซิน แต่ถ้าเทียบในเรื่องของการใช้งานทั่วไป สองตัวนี้สามารถใช้งานได้ แต่ในเรื่องของ top speed หรือความเร็วศูนย์ถึงร้อยเนี่ย
Okay.
ดีเซลจะสู้เบนซินไม่ได้อยู่แล้วครับ เห็นภาพนะ ประมาณนี้เลยครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะ เอาแบบง่ายๆ ข้อมูลไม่เยอะไม่ลึกจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใครอยากได้ข้อมูลที่ลึกมากกว่านี้ ผมแนะนำช่องนี้เลยครับ Sandwich Media ให้คุณไปดูคลิป แรงม้า วี เอส แรงบิดนะครับ เขาพูดอธิบายไว้ดีมากๆ ชัดเจนมากๆ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าหลายๆคนเนี่ยจะได้ความรู้เพิ่มเติมไม่มากก็น้อย แล้วได้เห็นหลายมุมมองระหว่างเครื่องสองตัวนี้และการใช้งาน ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ